เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาร้านป่ายนะคะ มาที่บ้านคุณยายแล้วก็ก็ไปวัดมาแล้วก็เลยมาแวะค่ะ
ร้านอะไรนะ
ร้านป๋ายลับแล
ป๋ายลับแล กาแฟลับแล เออเดี๋ยวเราเข้ากันไปเลย
ใช่ก่อนเข้าจะโดนพ่นยาฆ่าเชื้อด้วยนะ มาดูเลยใส่แมสเข้ามากันเลยค่ะ
เออ ไปเดินนำไปเลย
นี่เดี๋ยวจะโดนพ่นหรือเปล่า นี่ไม่โดน
ไม่
จะไปนั่งตรงไหนคะ
นั่งด้านในเลยค่ะ
นี่ก่อนมาถึงเขาก็มีให้ลงชื่อตรงนี้นะ
ใช่เราลงกันไปแล้ว
อ่า ไปเดินไป นี่แล้วเขาก็ให้สั่งอาหารตรงนี้ อ่าเดินไป
มาเลย
นี่อาหารแนะนำเป็นพิซซ่าฮันนี่โทตำถาด อ่า มานี่
อันอยากเล่นของเล่นจะแย่อยู่แล้ว
บรรยากาศโดยรวมนี่เป็นอย่างนี้นะ
ร้อน
ฮะ
มันอ่ะผีเสื้อ
สวยไหม โอ้ผีเสื้อไปไหนแล้ว นี่ข้างข้างล่างเป็นบ่อน้ำ
ใช่แต่ยังไม่กล้าเดินลง
อ่า
นี่ตรงนี้มีของเล่นด้วยนะอันอันอยากเล่นมากตอนนี้มีโซนของเล่น
ตรงนี้ ตรงนี้มี นี่ที่สถานที่
แต่มันไม่มีที่นั่ง
เยอะแยะ
ถ่ายบันไดระวังมันตก
แล้วก็เห็น
ระวัง
เออ
แล้วน้องก็บอกว่า
โทรศัพท์ตกบันไดนะคะ
นี่ อันนี้ คุณยายคำปั้นโบกมือหน่อย เออ เดี๋ยวเราจะลงไปนั่งข้างล่างกัน
อันนี้ นี่มาดูนี่สิน่ากลัวมากเลย นี่ลงมา อันอันลงมาก่อน
อืม
ไม่ได้เสียวนี่
เดี๋ยวเปล่าคะ
ไม่เสียวแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่นในนั่งตรงนี้
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
พี่จะมาทำอะไรอ่ะ
เล่นน้ำ
เล่นน้ำกับน้องๆเลย
แต่เสียกางเกงในลง
เออ
อยากพักก่อน
เย่ตอนนี้พี่มาสูงขึ้นแล้วค่ะพี่มายืนบนหิน
อืม อืม
เฮ้ย
น้ำเริ่มคันตูด
คันตัว
เฮ้ย
เกือบตกแล้วไหมล่ะ
โอ้น้ำยังเหลือเนี่ย
อื มสนุกไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว
อันนี้
อ้าวเอา
เดี๋ยว
บรรยากาศ
เสือ
โดยรอบ
พี่ชายครับ
มีหลายร้านนะคะแถวนี้
เดี๋ยวพรุ่ง
นี่นี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะว่ายน้ำแบบเพื่อนแบบว่ายไปเรื่อย
ร้านเดียวกันนั่นแหละ
คุณแม่ว่าไงครับ
อืม
โอเค
แต่คุณดูสุขภาพคุณพ่อครับ ร้อนมาก
ลงมาอยากจับปลาไหมพี่ลงมาต้องทำแบบนี้ก่อนเฮ้ยหมูต่อ
<chuckles> เด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุก แต่ว่าคุณพ่อไม่ได้ให้เล่นทั้งตัว คุณพ่อให้
ฮะ
ถอดกางเกงใส่แต่
เปียกเกมหมุนได้เลย
กางเกงในเพราะว่า
ได้
ไม่ได้เอาชุดมา
ได้
อืม ให้เล่นแป๊บหนึ่ง คุณพ่อเห็นว่า
ลุงชัยครับ
คนน้อยคนไม่ค่อยมีก็เลยให้
ลุงชัย
ไอ้ไม้ใหญ่มาก
เล่น อืมแต่ถ้าคน
ลุงชัยครับแม่ปานบอกว่าให้ว่ายได้
คนมีเยอะก็จะไม่ให้เล่นนะครับ
แต่ว่ากางเกงในเปียกพอดี
นี่มีปลาเลยนะ เต็มเลย
ทำไมว่ายไม่ได้อะ
อืม เห็นไหม เห็นไหม เห็นปลาตัวเล็กๆไหม
ทำไมแบบว่ายไม่ได้
แต่รู้สึกว่า
ก็เดี๋ยวตัวเปียกขึ้นรถรถก็เปียก
เด็กจะมาทำให้ปลาหายหมด
ยาฮู
อืม <chuckles>
มาจับปลาเลย
ตอนนี้อะไรมามั่งแล้วคุณแม่
มีโกโก้ปั่น มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็มีส้มตำไทย
อืม โกโก้ พิซซ่าล่ะ
พิซซ่ารอแป๊บหนึ่งใช้เวลานิดนึง
อืม อันนี้มาแล้วพิซซ่า
พิซซ่า homemade
พิซซ่า homemade นะคะคุณแม่ อ่ะเดี๋ยวไปดูเด็กๆกินกันยังไง นี่ไง อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ไหนคะ ซอสอันนี้พี่มันชอบมากเลยมันเขือเทศผสมมายองเนสเนี่ยของโปรดพี่มาเลยค่ะ
อืม อือหือ
เวลากินกับอะไรก็ต้องจิ้ม
อืม
ไม่เคยมีเห็นร้านไหนทำแบบนี้มาก่อนแต่ร้านนี้มีอร่อยมาก
อร่อยมาก อร่อยเพราะได้
เดี๋ยวเซ่ผมเจออันยาว
อืม อร่อยเพราะกินไปเล่นน้ำไปเปล่า
ไม่ใช่ค่ะอร่อยเพราะว่าขนมมันอร่อย
อือหือ โอ้โห เป็นไงคะเด็กกินอร่อยไหม
แต่อร่อย
พิซซ่าอร่อยไหม
อร่อยมาก
อือหือ เฟรนช์ฟรายอร่อยไหม
ปลาดูปลาพี่โลมาดูปลาพี่
อร่อยมาก
อืม
โลมาดูปลา
โอ้
แต่ว่าต้องมีคนทำอาหารตกแน่เลยมันเป็นตอมัน
เออใช่ อย่าขยับนะอืมปลาเต็มเลย
อยากจับมันไปเลี้ยงจังเลย
วันนี้พี่จะมามาเล่นอีก
อีกรอบนึงค่ะ
ที่
ติดใจเป็น
ป่า
ป๋ายลับแล
ที่สาย
ป๋ายลับแล
รับแล
ป๋ายลับแล
มีโชคมากน้ำ
อ่ะ ทำมา เมื่อวานเนี่ยฝนตกด้วยนี่ เดี๋ยวให้ดูน้ำ น้ำใสมาก แล้วก็มีปลาเต็มเลย
อยากลงแล้ว
นี่
วันนี้เราโชคดีกว่าเดิมเพราะเราสามารถลงทั้งตัวได้
อะไรนะ อะไรนะ วันนี้ทำไมนะคะ
วันนี้เราสามารถลงทั้งตัวได้เลยเพราะว่าเราเตรียมชุดมาเปลี่ยนกับผ้าเช็ดตัวแล้ว
เพราะว่า อ่า แล้ววันนี้คุณพ่อก็สั่งเฟรนช์ฟรายมาให้กินด้วย
เย่เหมือนเดิมแล้วก็พิซซ่า
ใช่ อ่าไป
ลงเล่นเลย
ไปลงเล่นเลย
อ้ำอ้ำลงเล่นกัน
ห้ามเสียงดัง
กวน
อ่า พี่โลมาลงดีๆนะคะ
ค่ะคือลูกออสเหมือนเดิมเลย
เออ อย่าส่งเสียงดังนะ เป็นไง เป็นไง น้ำเย็นไหมอะ
น้ำเย็นมากเลยค่ะ
เย็นมากเลย ค่อยๆลง
เอาตะกร้าจับปลามาก่อน
อ๋อ
นี่
ลงมากันลูก
ย
<chuckles>
มาแล้วไปยืนบนหินดีกว่าน้ำจะได้ตื้นๆ
อืม
น้ำ
อ่าวันนี้คุณแม่พานักเก่งมา เมื่อวานคุณยายมาอ่ะนักเก่งโบกมือหน่อย
ตัวเลยเหรอ
อืมเดี๋ยวนะเหี่ยวต้อง อืมโกรธอีกแน่เลย เพราะว่านักเหี่ยวไม่ได้มา โอ้อ่าตอนนี้เป็นไงเด็ก
ตอนนี้ก็
สนุกดีค่ะ
ตอนนี้สบายมากเลย
ๆน้ำเย็นป่ะน้ำเย็น
ไม่ได้จับปลาเลย
น้ำเย็นไหมพี่โลมา
สองขาเย็นมาก
เออ
แต่ว่าชอบน้ำได้ด้วย
อืม
มีพิซซ่ายำ
เออเดี๋ยว เดี๋ยวคุณพ่อทานพิซซ่าก่อนนะ เด็กๆอย่าเพิ่งทาน
เออกับข้าวได้แล้ว
นักเก่งกับแม่กบจะกินพิซซ่าเหรอ มานี่จะมากินพิซซ่าเหรอ ฮะ
พี่มาทำไมหนูไม่ไป
เจอปูด้วย แต่ไม่มั่นใจว่าปูอะไร ปูหิน ปูภูเขา ปูน้ำจืด ปูอะไรก็ไม่รู้ ตัวใหญ่มาก
แบบนี้เลยชีสบอล
ไอ้อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะรสชาติเหมือนชีสบอลมากเลย
มันก็คือชีสบอลนั่นแหละลูก แต่มันเป็น cheese stick ไง ไม่ใช่ชีสบอล
มากินกับ อ้าว
ตอนนี้เล่นน้ำก็เสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้ว
อืม บ๊ายบาย
เล่นน้ำอย่างสนุกเลย
บ๊ายบาย